สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ฝึกตัดผมหรือว่าเรียนตัดผมใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับผมที่ช่องผมได้นะครับเพราะว่าจะมีคลิปมาแนะนำกันแทบจะทุกวันนะครับผมครับผมวันนี้เราก็จะไปดูนะครับว่า รองทรงสูงและก็ รองทรงสั้นนะครับผมว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมสำหรับรองทรงสูงแล้วก็รองทรงสั้นนะครับผมว่าแตกต่างกันยังไงนะครับผม ก่อนที่เราไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้แจ้งเตือนก่อนใครๆนะครับผมเวลาผมเอาคลิปใหม่ๆลงนะครับผมไปเลยครับผม
ครับผมรองทรงสั้นกับรองทรงสูงนะครับ ต่างกันยังไงนะครับผม ก็รองทรงสั้นก็ ถือว่า เกือบม.ปลายเลยนะครับผมสำหรับความสั้นนะครับ รองทรงสั้นนะครับ ด้านข้างก็แล้วแต่ ส่วนมากนะครับ ก็ ไล่ขาวก็มีนะครับ ไล่ขาวแล้วก็ ไล่ระดับขึ้นมา ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง สาม อะไรขึ้นมานะครับผม บางท่านก็ไล่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ด้านข้างนะครับ หรือว่าจะตัดด้วยหวีนะครับผม ส่วนด้านข้างนี่ ความสูงอะไรมาตรฐานเหมือนรองทรงสูงด้วยกันนะครับ แต่ว่า ด้านบนนะครับจะสั้นกว่ารองทรงสูงนะครับ รองทรงสั้นนะครับ จะ ตั้งเลยนะครับผม ด้านบนนะครับ คำว่ารองทรงสั้นนะครับ ด้านข้างด้านหลังสูงหมดนะครับผม แล้วก็ด้านบนตั้งนะครับ ส่วนรองทรงสูง ด้านข้างด้านหลังสูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านบนจะยาวขึ้นมากว่ารองทรงสั้นนะครับผม ก็จะ ยาวนะครับ พอตัดได้มาตรฐานแล้วด้านบนเราก็ถามลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนรองทรงสูงนะครับ ว่าเอาลงอีกหรือเปล่านะครับ เราอย่าเพิ่งไปเอาลงเป็นรองทรงสั้นนะครับ และวันนี้เราก็จะมาตัดลูกค้าด้วยรองทรงสั้นนะครับผม ผมตัดด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บ รายละเอียดด้วยหวีทีหลังนะครับ ขึ้นทรงด้วย ฟันรองนะครับผม ก็เหมือนทุกคลิปครับผม ถ้าใช้ฟันรองต้องฝึกตวัดข้อมือแล้วก็เผยอปัตเตอร์เลียนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไล่ระดับแล้วก็ง่ายต่อการมาลบเหลี่ยมนะครับ ที่จริงรองทรงสั้นที่จริงด้านล่างด้านข้างก็จะขาวก็ได้นะครับ ส่วนมากนะครับ แต่ว่า ร้านผมก็ได้ตัดเป็นประจำแบบนี้นะครับ แล้วลูกค้าก็รู้แล้วว่าต้องเริ่มที่เบอร์หนึ่งนะครับผม ก็ ร้านใครร้านมันนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ เพราะว่าร้านผมไม่ชอบไล่ขาวนะครับ แต่ว่าบางร้านก็ไล่แบบ เฟดก็มีนะครับ ตัดแบบมาตรฐานก็ ไล่ข้างขาวแล้วก็ค่อยนวลกลืนขาวนวลกลืนอะไรประมาณนี้นะครับ ของผมก็ตัดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ จะได้ ลูกค้าจะได้กลับมาหาเร็วๆครับผม <laughs> หยอกหยอกเล่นนะครับ ก็เป็นการ ผมก็ชอบถนัดฟันรองนะครับ ผมก็เลยต้องตัดฟันรองนะครับ ไม่ค่อยได้ตัดหวีเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าถ้าทำคลิปแต่ละคลิปส่วนมากลูกค้าจะมาเยอะนะครับ ก็ เกรงใจนะครับผม มาเน้นๆที่ เป็นทรงเลยกว่านะครับผม หรือว่าถ้าผมตัดไม่เสร็จอะไรประมาณไม่สวย แล้วก็พอผมเลิกถ่ายคลิปก็จะมาเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ จะเร็วนะครับ ตอนนี้มันติดกล้องครับ มันตัดไปได้ไม่ เร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะทำให้ช่างใหม่ได้ ดูแบบช้าๆนะครับผม ถ้าตัดแบบเทพไปแล้วก็ ดูได้แค่ดูนะครับ ไม่รู้ว่า จะตัดเพื่ออะไรนะครับ ให้ดูครับ ไม่มีประโยชน์นะครับผม ครับผมก็ตัดเป็นแบบผมเป็นแบบช่างใหม่เลยดีกว่านะครับ ก็จะได้ จับใจแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าการเผยอปัตเตอร์เลียนยังไงนะครับผม มาทางด้านฝั่งนี้ครับ พอผมตัดขึ้นมาไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าจะเห็นเหมือนรอยสูงแล้วใช่ไหมครับ เป็นเพราะว่าผมลูกค้าฝั่งนี้ครับผม ได้ ตั้งชี้เองนะครับผม เหมือนกับว่าใส่หมวกกันน็อกมาหรือว่า หรือว่าเป็นเพราะโคนผมเองนะครับ ช่วงเห็นไหมครับ ช่วงวนๆช่วงด้านข้างเห็นไหมครับ จะสูงเหมือนรอยตัดไม่ใช่นะครับ เพราะผมตั้ง โคนผมชี้โผล่เองนะครับ ก็เหมือนรอยตัดสูงนะไม่ใช่นะครับ ก็ปล่อยไปไปนะครับ เป็น ธรรมชาติของลูกค้าเองนะครับ เพราะผมแต่ละข้างนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บาง บางครั้งฝั่งนี้ล้มตัวลงมาอีกทางฝั่งหนึ่งชี้ตั้งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องตัดไปแบบ ธรรมชาติเรานะครับผม บางครั้งนะครับผมเห็นช่างนะครับ ไอ อย่างเช่นหนังศีรษะลูกค้าเป็นหลุมอะไรแบบนี้นะครับผมก็ตามเก็บลงไปนะครับผม ก็หายนะครับ แต่ว่าพอมองด้านข้างนะครับ เป็นคลื่นทะเลเลยนะครับผมห้ามตามห้ามเก็บตามนะครับ ถ้าหัวลูกค้าเป็นหลุมนะครับ ตัดไปแล้วปล่อยเลยนะครับผม เพราะลูกค้าเข้าใจเองนะครับผม เพราะว่าไปตัดร้านไหนก็ ตัดได้ไม่เกินกันหรอกนะครับผม ก็ในกรณีที่เป็นหลุมให้แนะนำให้ตัดไปแบบธรรมชาตินะครับ ปล่อยไม่ต้องเก็บตามไม่ใช่เอาหวีเล็กไปเก็บ ตรงที่เป็นหลุมตามนะครับ ครับด้านบนนะครับ เป็นก็ต้องตัดลงอีกนะครับ เพราะว่า รองทรงสั้นนะครับผมก็ต้องเอาลงอีกนะครับผม ลงแล้วแล้วเราก็มาทำการซอยด้วยนะครับ ครับผมก็ จะมี หลังปีใหม่นะครับผมก็ว่าจะเดินสายนะครับ ตัดเดินสายสัญจรตัดให้กับคนที่ ยากไร้นะครับ หรือว่าคนแก่นะครับผมที่นั่งติดเตียงหรือติดบ้านนะครับ ที่เดินไม่ได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมา สุ่มเสี่ยงดูนะครับ ว่าจะไปจังหวัดอะไรดีนะครับผม ก็หลังปีใหม่แล้วกันนะครับ ให้ พี่ๆได้กลับจาก ไปเยี่ยมภูมิลำเนาแล้วกันแล้วกันนะครับผม เพราะว่ารถจะเยอะนะครับ ถ้าไปปีใหม่นะครับ ครับผมก็ซอยด้านบนก็ให้เดินหวีแล้วก็กรรไกรไปด้วยนะครับกรรไกรซอยนะครับผมอย่าซอยอยู่กับที่นะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นหลุมได้นะครับ และอาจทำให้ผมไม่ผิวเท่ากันนะครับผม ก็จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นแบบ ดำๆนะครับ คือหนังศีรษะลูกค้านะครับ เป็นหลุมนะครับ ครับผมก็จะมาลองใช้เหมือนเดิมนะครับ ตัวกันขอบที่แต่งฟันแล้วก็ลับคมนะครับผม ส่วนลูกค้านะครับที่มีอายุแบบนี้นะครับ ไม่ควรที่จะ ทำตรงช่วงจอนะครับ ให้ชัดจนเกินไปนะครับผม เพราะว่าไม่ใช่วัยรุ่นนะครับผม ให้ให้เรากันแบบธรรมดานะครับ โดยที่ เน้นความเบาแล้วก็ไม่ต้อง ช่วงตีโค้งนะครับ ไม่ต้องตีโค้งเข้าไปเยอะนะครับ เพราะว่าโดนเส้นผมเยอะก็อาจจะทำให้ ความคมชัดเกินไปนะครับผม ให้เอาแบบ ห่างๆเลยนะครับ ห่างๆขนเลยนะครับผมช่วงกระหมับนะครับ ส่วนช่วงหลังนะครับผมก็ให้ทำเป็นคมชัดก็ได้นะครับผม ครับเราก็มาดูเลยครับว่าทางด้านหลังนะครับ ผมก็จะลองจิ้มให้ดูนะครับว่า แต่ฝั่งนี้ผมไม่ทำให้คมชัดนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้มีอายุมากแล้วนะครับ ก็ถือว่าสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบแล้วถ้าเราไปทำความคมชัดมันก็ดูไม่ดีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่วัยรุ่นนะครับ ส่วนด้านหลังครับ มาดูเลยครับว่าการแต่งฟันและลับคมครับผม อย่าดูใกล้นะครับ เพราะว่า จะบาดตานะครับ เพราะว่ามีความคมชัดสูงนะครับผม <laughs> หยอกเล่นนะครับผม ก็ดูกันเลยครับผม แต่งฟันลับคมแล้วครับ โอ้โหนะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องสืบนะครับ ขนนี่เกลี้ยงเลยนะครับผม มีดโกนตกงานเหมือนเดิมครับผม ถ้าได้จาก ทีมงานเราแต่งฟันลับคมไปแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าทำไมท้ายคลิป ชอบโฆษณาแต่ตัวกันขอบนะครับ ก็มีบ้างนะครับผม ถ้าไม่มีโฆษณาเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็เหมือนโทรทัศน์เลยครับ ก็ต้องมีโฆษณาบ้างนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าความคมชัดสูงมากเลยนะครับผม สำหรับ ช่างใหม่ๆที่ใช้มีดโกนยังไม่เก่ง หรือว่าช่างใหม่ที่เปิดร้านใหม่และไปได้ยากนะครับ ไปได้ช้านั่นเองนะครับ มาพอถึงช่วง กันแล้วก็ใช้มีดโกนนี่งานไปได้ช้ามากนะครับผม ตัวนี้จะช่วยให้งานไปได้เร็วนะครับผม ตัดลูกค้าได้เสร็จเร็วขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผม บางท่านก็ชอบแบบจิ้มเป็นสี่เหลี่ยมบ้างนะครับ บางท่านก็ชอบแบบไล่เงานะครับผม ไม่ชอบให้จิ้มด้านหลังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าไล่ยังไงนะครับ ส่วนบางท่านก็ชอบไถนะครับ ไม่ ไม่ชอบเอาไอ้ ไม้เล็มมา มาจิ้มนะครับ ชอบเก็บแบบนี้นะครับผม ชอบเก็บ เก็บตวัดแบบนี้นะครับผม ส่วนลูกค้าผมก็ให้จิ้มได้นะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ เราเคยทำแบบไหนเราก็ทำเป็นสไตล์ของเรานะครับผม โอ้โหนะครับ มีความคมมากเลยนะครับผม เพราะว่าได้แต่งฟันแล้วก็ลับคมโดยทีมงาน มืออาชีพนะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะมาดูทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมว่า ผมก็จะมาลองกันทางด้านอีกฝั่งนี้นะครับ ว่าไม่ไม่ให้เอาคมมากนะครับ เพราะลูกค้ามีอายุแล้วนะครับ ครับ เอาออกห่างๆก็ได้ครับ หรือแทบจะไม่ต้องกดเลยครับ ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ รูดมาเบาๆแผ่วๆนะครับผม ส่วนตรงจรก็ตัดให้มาตรฐานดีกว่านะครับ เพราะว่า จะทำเป็นจรแหลมก็คงจะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวกลับไปลูกค้าโดนแม่บ้าน ได้อีกนะครับ ถ้าทำเป็นจรแหลมยาวให้ลูกค้านะครับ ก็ดูลักษณะลูกค้าด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะ ไปทำจรแหลมหรือว่าคมกริบให้ลูกค้าไม่ได้นะครับ ดูที่อายุอานามด้วยนะครับผม ครับผมหลังปีใหม่แล้วก็จะสัญจรนะครับ ว่าจะไปตัดให้คนที่เดินไม่ได้หรือว่าคนที่ ตามเขาหรือตามชนเผ่าที่ไหนแล้วก็จะไปดูนะครับผมว่า ไปจังหวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆคอมเมนต์มานะครับ ว่าให้อยากไปที่จังหวัดอะไรบ้างนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับผม ไปตัดฟรีแล้วก็อาจจะมีแถมปัตเตอร์เลียนให้คนแก่หรือว่าคนที่เดินไม่ได้ เพราะว่า ก็จะให้ได้ลูกๆหรือญาติหลานให้ตัดแกให้แกนะครับ ผมก็จะบอกวิธีเล็กน้อยนะครับ ในการตัดนะครับ ก็ เพื่อที่จะ ฝึกตัดไปด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะดูคลิป YouTube ของท่านอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดท่านตาหรือท่าน ที่เดินไม่ได้ตามบ้านก็ได้นะครับผมก็ฝึกไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ เป็นการ ฝึกมือไปด้วยนะครับผมสำหรับช่างที่ฝึกหัดตัดผมใหม่นะครับผม แต่เราก็จะเดินสายไปที่จังหวัดอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้หลังปีใหม่ก่อนนะครับผมแล้วก็ จะสุ่มตรวจนะครับ คนที่คอมเมนต์มาอยากให้ไปจังหวัดอะไรที่บ้านอะไรนะครับผม ตามเขาหรืออะไรก็คอยดูกันนะครับผมครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ